สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็แบบตามหน้าปกเลยนะคะ เป็นคอตั้ง เข้ารูปหลวมนะจ๊ะ เป็นแบบทรงหลวม ก็ด้านหน้านี่จะมีแบบรูดนะ ด้านหน้านี่รูด เป็นแขนยาว แขนนี่จะอยู่ที่ อี พี สองหนึ่งห้านะคะ ก็ด้านหลังเนี่ย เป็นเจาะ สวมหัว ก็ทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ อก สามสิบแปด นิ้ว ก็มาทำกันเลยค่ะ ก็ตีมาค่ะ เป็นเส้นกลางหน้า ก็ จากริมบนนะคะ ลงมาประมาณ สิบ เซน เป็นเส้นคอค่ะ ยาวหน้า จากเส้นคอนะคะ ยาวหน้า สามสิบหก เป็นเส้นเอวค่ะ แบ่งครึ่ง สิบแปด เซน เป็นเส้นอกค่ะ แบ่งครึ่ง เก้า เซน เป็นบ่าหน้าค่ะ ก็ได้แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ บ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอวเราลงมา ยี่สิบ เซนค่ะ เป็นสะโพกใหญ่ ได้แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ เราจะหาคอนะคะ จากปุ่มคอ วัดเข้ามา หก เซนครึ่ง หก เซนครึ่ง ตีขึ้นมา เจ็ด เซนค่ะ แบ่งครึ่ง สาม เซนครึ่ง สาม เซนครึ่ง ตีมาค่ะ กรอบคอหน้าและหลังเป็นสูตรนะคะ ก็เราจะหาไหล่ค่ะ ไหล่ สี่สิบ แบ่งครึ่งก็ ยี่สิบ จากจุดนี้นะคะ วัดเข้ามาค่ะ ยี่สิบ ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ มีรูดคอนะคะ เราจะทำเกล็ดไหล่ เพื่อแยกรูดคอนะคะ ก็คือทำเกล็ดไหล่เต็มเลยค่ะ อก แปดสิบแปด นะคะ หาร ยี่สิบ ก็ได้ สี่จุดสี่ เราใช้เต็มเลยนะคะ สี่จุดสี่ จากจุดนี้กับจุดนี้แบ่งครึ่งค่ะ สิบสี่เซนแบ่งครึ่งก็คือเจ็ดเซน ก็วัดเข้ามาค่ะ สี่จุดสี่ ก็ไม่ถึงสี่เซนครึ่งนะคะขาดไปขีดหนึ่ง ก็คือเกล็ดไหล่นะคะ อกห่าง ก็วัดเข้ามาค่ะ สิบแปด ก็เก้าเซนนะคะ อกสูง ยี่สิบ ได้แล้วเราก็ตีเกล็ดไหล่เลยค่ะ เราหารอบอกนะคะ รอบอก แปดสิบแปด ก็บวกหลวมสิบเซนนะคะ บวกหลวมสิบเซนก็คือเก้าสิบแปด หารสี่ ยี่สิบสี่จุดห้า ก็วัดเข้ามาค่ะ เราทำหน้าใหญ่หลังเล็กนะคะ เพราะด้านหน้ามีหน้าอก ยี่สิบสี่ครึ่งก็บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าครึ่ง จากจุดนี้นะคะ ยี่สิบห้าครึ่ง สะโพก เก้าสิบสี่ เราบวกหลวมแปดเซนค่ะ ก็เป็นหนึ่งร้อยสอง หารสี่นะคะ ก็ยี่สิบห้าครึ่ง ก็บวกหนึ่งนะคะ เป็นยี่สิบหกครึ่ง ได้แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ เป็นเส้นข้าง เป็นทรงหลวมแต่เป็นของผู้หญิงนะคะ เราเข้าเอวสักหนึ่งเซน ก็ได้ในจุดนี้เราทำชิ้นหลังกันก่อนนะคะ ก็ตีมาเลยค่ะ เส้นคอ เส้นบ่าหลัง เส้นรอบอก เส้นเอว เส้นสะโพกใหญ่ ได้แล้วเราก็ตีเส้นกลางหลังเลยค่ะ เราจะหายาวหลังนะคะ ยาวหลังสี่สิบ ก็จากเส้นเอวนะคะ วัดขึ้นมาทางคอ สี่สิบ ก็ตีเข้ามาเจ็ดเซนค่ะ จากจุดนี้นะคะเจ็ดเซน วัดขึ้น เซนครึ่ง ก็เราจะหาบาหลังนะคะ บาหลังสี่สิบ ก็ครึ่งหนึ่งยี่สิบ จากจุดนี้นะคะ ก็จากจุดบ่าหลังเราขึ้นเจ็ดเซน ทุกตัวนะคะเจ็ดเซนเป็นกฎ ตอนนี้เราดูในส่วนของเส้นคอ กับยาวหลัง สี่เซน เราก็แบ่งครึ่งนะคะสองเซน เราก็เอาสองเซนเนี่ยมาต่อมาตรงนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะสองเซนต่อขึ้นมา ตอนนี้เราหาไหล่ ไหล่สี่สิบ ก็แบ่งครึ่งก็เป็นยี่สิบ จากจุดนี้ก็วัดมาค่ะยี่สิบ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ตีมานี่เลยค่ะ ก็ตีมาบ่าหลังเลยค่ะ รอบอก ยี่สิบสี่ครึ่งนะคะชิ้นหน้าบวก ชิ้นหลังลบค่ะยี่สิบสี่ครึ่งก็เหลือยี่สิบสามครึ่ง สะโพก ยี่สิบห้าครึ่ง ลบหนึ่ง ยี่สิบสี่ครึ่ง หน้าใหญ่หลังเล็กนะคะก็ตีมาเลยค่ะเส้นข้าง แต่นี้ด้านหน้าเราเข้าเอวด้านหลังก็ต้องเข้านะคะให้เหมือนกัน เข้าหนึ่งเซนค่ะ ของช่างก็จะมีปรับอยู่สองจุดเนี่ยค่ะตรงข้างคือให้เท่ากัน แล้วก็ปรับไหล่นะคะ ตอนนี้ได้ในจุดนี้เรามา ปรับไหล่กันก่อนค่ะ ก็ปิดเกล็ดไหล่เลยค่ะ ถ้าเสื้อที่มีแบบแยกรูด เราก็ใช้ไหล่เต็มไปเลยนะคะ เสื้อเข้ารูปที่มีแบบปิดเกล็ดไหล่เต็มที่เป็นเข้ารูปเนี่ย ช่างลงอยู่ อี พี ที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะเป็นไซส์ M หนึ่งศูนย์สอง เป็นไซส์ L นะคะเสื้อเข้ารูป ก็ปิดเกล็ดเสร็จนะคะ เราก็จะ หาเส้นไหล่ใหม่นะคะเส้นเนี้ย เราก็ตีตรงๆมาเลยค่ะ ตอนนี้ไหล่สี่สิบแบ่งครึ่งก็คือยี่สิบ จากจุดนี้นะคะวัดมาค่ะยี่สิบ ตีมานี่เลยค่ะ ตอนนี้บ่าหน้า บ่าหน้าสามสิบห้าครึ่งหนึ่งก็สิบเจ็ดครึ่ง จากจุดนี้นะคะวัดมาเลยค่ะ เราก็ตีมานี่เลยค่ะ ตอนนี้เราจะปิด วงแขนนะคะ คือจากเส้นบ่าลงมาประมาณ สองถึงสาม เซน ก็ปิดไปที่หนึ่งเซนค่ะ ปิดตายนะคะ ตอนนี้ได้ในจุดนี้เราปรับไหล่กันก่อนค่ะ อันนี้เป็นไซส์มาตรฐานนะคะยาวหน้าเขา ต่างจากยาวหลังสี่เซนก็คือตรงเส้นอกเนี่ยเราลงได้เต็มที่ก็คือสองเซนนะคะ สองเซน อันนี้เราลองปรับไหล่ดูก่อนค่ะ เส้นอกนะคะเส้นอก วางขึ้นมาเลยค่ะจนถึงจุดปลายไหล่ ก็ได้อยู่ที่ สิบแปด เราก็เอาสิบแปดนะคะมาวางที่เส้นอก ก็ขึ้นมาถึง ปลายไหล่นะคะ ก็ได้ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดเราลบสองค่ะ ทุกตัวนะคะเป็นกฎ ถ้ามีแขนนะคะ ก็คือเหลือสามสิบห้า สามสิบห้าเราก็จับแบ่งครึ่งค่ะ ก็ได้อยู่ที่สิบเจ็ดครึ่ง ชิ้นหลังเราวัดขึ้นมาเลยค่ะ สิบเจ็ดครึ่ง แล้วก็บวกไปอีก สองเซนนะคะ ก็เป็นสิบเก้าครึ่ง บวกสองเซนทุกตัวนะคะเป็นกฎ ชิ้นหน้า เส้นนี้เราก็ไม่ใช้แล้วนะคะเราใช้เส้นที่ปรับไหล่ ชิ้นหน้าสิบเจ็ดครึ่ง ก็คือสิบเจ็ดครึ่งเลยค่ะ ไม่ต้องบวกนะคะสิบเจ็ดครึ่ง ได้แล้วเราก็ตีมาเลยค่ะ เราก็ได้เส้นนี้นะคะ ตอนนี้เรามา ลง รักแร้นะคะ สี่สิบสอง ไซส์ L สี่สิบสอง บวกหลวม แปด เซน ก็ ห้าสิบ ลง ลองลงเซนครึ่งดูก่อนก็ได้ค่ะ ก็ตีเป็นฉากเลยนะคะ อันนี้ก็ตีเป็นฉากมาเลยค่ะ อันนี้เราก็จะ วัดดูก่อนนะคะ ว่าได้ไหม ห้าสิบ ก็ยี่สิบห้า ได้สี่สิบเก้า ขาดเกินหนึ่งเซนก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาดู ในจุดของ คอ ก็จับพับเส้นที่แบบปรับไหล่แล้วนะคะ เส้นที่ปรับไหล่แล้วเนี่ยค่ะ เอาจุดข้างคอเป็นเกณฑ์นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขายังไม่มีแบบไหล่ เราก็ไล่มาเลยค่ะ คอตั้ง เราไซส์ L นะ ถ้าไซส์ S ไซส์ M นี่ออกสักหนึ่งเซนนะ ไซส์ L สักเซนครึ่ง L เอ็กซ์ แอล นี่ใช้กันได้เลยนะคะ ก็เซนครึ่งนะคะ ข้างคอ คอหลังนี่ถ้าเป็นไซส์ S ไซส์ M ก็ครึ่งเซนนะ อันนี้เป็น L ก็สักจุดเจ็ดห้านะ เกือบเกือบถึงเซน ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ก็หนึ่งเซนได้เลยนะคะ คือด้านหลังเนี่ยเราจะไม่ลงแบบ ลงต่ำมากนะ เขาเป็นคอตั้ง แล้วเขาจะแหงนไปแบบ ไม่โอบคอเขาจะแบบแหงนแหงน ก็ทำคอหลังเลยค่ะ แต่นี้คอตั้ง เจาะนะคะ เพราะว่า สวมไม่ลงก็คือเจาะ เราจะวัดเข้ามาครึ่งเซนค่ะ เพื่อมีเนื้อผ้าในการเจาะนะคะ ตอนนี้ถ้าจะเอาแบบเจาะตรงๆก็ตรงลงไปเลยนะคะ ถ้าจะเอาหยดน้ำก็เฉียงนิดนึง คืออันนี้เลือกดูเอานะคะ ตอนนี้ก็วัดคอหลังไว้ค่ะ วัดคอหลังตั้งสายวัดนะคะ ได้เก้าเซน อันนี้ช่างปรับนิดนึง เพราะว่า เขาจะแบบแหลมๆ แต่นี้ด้านหน้า ตรงนี้เป็นเส้นตรงเราเอาไม้โค้งวางนิดนึง ให้เขาหวานขึ้นนะ ให้เขาหายไปหน่อยนึง เราใช้เส้นนี้นะ ตอนนี้คอ คอลึก คือแนวใส่สบาย ลงสัก สามเซน จากปุ่มคอนะคะ สามเซน ตอนนี้เป็นคอตั้ง แต่เป็นทรงหลวมช่างก็ปิดนะ เซนหนึ่ง ก็ปิดคอเลยค่ะ เราจะขึ้นจากมุมสักสามเซน ก็โค้ง ถ้าเป็นเสื้อเข้ารูปนะแบบคัดทรงแบบไทยจิตรลดาเนี่ยช่างจะกดตรงนี้ขึ้นครึ่งเซนนะ แต่อันนี้เป็นทรงหลวมจะไม่กดนะคะ ปิดอย่างเดียว แต่นี้ก็วัดคอหน้าไว้ สิบสามเซน คอหน้าสิบสามเซน คอหลังเก้าเซน ตอนนี้ในแบบของเขาเนี่ย จะรูด คือเขาจะรูดอยู่ช่วงเนี้ย คือไม่กระจายไปทั่วคอ คือจะแบบช่วงด้านหน้าเนี่ยรูด ตอนนี้เราจะประมาณ นิ้วครึ่ง จากเส้นกลางนะ นิ้วครึ่ง เส้นเนี้ยเราจะต้องกิ้งไว้ด้วยนะ เพราะว่าเวลารูดเนี่ยสองข้างเนี่ยเราจะต้องเกี่ยให้แบบ ให้แบบประมาณที่เรากิ้งไว้ เราต้องกิ้งไว้นิดนึง ไม่นั้นถ้าเราเกี่ยน้อยกว่ากันเนี่ย คอเขาจะออกเบี้ยวๆนะ คือเส้นเนี้ยต้องกิ้ง แล้วตรงเนี้ยก็คือจดไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรูดแบบ รูดให้ได้สิบสามเซนนะ เนี่ย ตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยเราจดไว้ ตอนนี้เรามาดู ความยาวเสื้อนี่แล้วแต่แล้วแต่เลยนะคะ ก็คือด้านหน้าเนี่ย ลงหนึ่งเซน ด้านข้างเนี่ยขึ้นหนึ่งเซน ก็ลงก็เพราะว่าด้านหน้ามีหน้าอกนะคะ เสื้อเขาจะได้ไม่ไม่เตอะเตอะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังเราก็ขึ้นอย่างเดียวค่ะ ตรงข้างหนึ่งเซน ตรงนี้ก็ไม่ต้องนะคะ แต่นี้เราดูในส่วนของแยก แยกรูด ก็เดี๋ยวช่างสร้างคอก่อน เดี๋ยวจะต้องขึ้นคอดูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยแยกรูด ก็ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นตรงๆนะคะ ก็ตีฉากขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็วัดคอหลังนะคะ เก้าเซน เราก็วัดมาเลยค่ะ เก้าเซน แล้วก็คอหน้า สิบสามเซน เราก็วัดมาเลยค่ะ สิบสามเซน ได้แล้วก็คือฉากขึ้นไปเลยนะคะ ตอนนี้คอที่ขึ้น อันนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้คือด้านหน้าเขาขึ้นเนี่ย เขามีขึ้นได้ตั้งแต่ สองเซน ถ้าสองเซนเนี่ยคือ เข้าคอง่ายนะคะ คือเนี่ยถ้าสองเซนเนี่ย เขาไม่ไม่โอบคอเท่าไหร่ก็คือจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่เขาจะเข้าง่าย เข้าง่ายนะเนี่ยถ้าสองเซน แต่ช่างใช้อยู่เนี่ยก็คืออันนี้สองเซนนะ ส่วนมากช่างจะใช้ประมาณสามเซนครึ่ง ประมาณนี้คือจะโอบคอนิดนึง พอเขาโค้งเนี่ยเขาก็จะเข้ายากขึ้นไปอีกนิดนึง แต่ถ้าจะโอบคออีกก็คือห้าเซนก็มีนะ เขาก็จะโอบขึ้นไปอีก ก็คือตรงคอหลังเนี่ยคือเส้นเดิมก็เอาตรงจุดตรงเนี้ยโค้ง ตอนนี้ช่างจะใช้ของช่างนะสามเซนครึ่ง อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆดูนะ อย่างที่คอตั้งเนี่ยบางคนก็เป็นเป็นขอบลูกไม้นะ คือเป็นตรงๆเนี่ยเขาก็ใส่นะโชว์ลูกไม้ อันนี้เราก็ตั้งฉากเลยค่ะ ตรงมุมเนี้ยตั้งฉาก ก็ช่างใช้คออยู่ประมาณสามเซน หนึ่งนิ้วก็มีนะ สามเซน หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วก็เบียด สามเซนวัดมาตลอดเลยค่ะ ก็ด้านหลังเป็น ต่อนะ เพราะว่าเจาะหลัง ด้านหน้านี่คือทบ ทบผ้า ก็ลองขึ้น ขึ้นคอดูก่อนนะคะ ด้านหน้า คือเวลาโค้งเนี่ย เราจะต้องเช็คคออีกทีหนึ่ง เพราะว่าเขาโค้งเนี่ยคอเขาจะเกิน เราก็วัดคอหลังใหม่นะคะ เก้าเซน เราก็ตัดทิ้งเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือ ก็คือสบายๆนะคะ เป็นแนวแบบเนี่ย ประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวเราแยกคอค่ะ แนว แนวเสื้อผ้าแนวแฟชั่นเนี่ย ไม่ ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ คือแล้วแต่เราชอบ ตอนนี้เราก็จะแยกคอ ก็ ตัดมาเลยค่ะ เส้นที่ปิดคอเนี่ย ก็ประมาณ หนึ่งนิ้วนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้ว ก็ตัดมานี่เลยค่ะ เส้นที่เราปิดเนี่ย ก็ตัดเฉียงมานี่เลยค่ะ เราก็แยกเรียบเลยค่ะ ถ้าต้องการ ถ้าต้องการมากนะคะ ด้านหน้าเนี่ย เราสามารถแบบ เติมได้นะคะ แต่คือแบบเนี้ย คือเขาไม่เยอะ อันนี้เราก็แปะอันนี้ก่อนค่ะ แปะอันเนี้ย คือให้เขาเรียบก่อน เสร็จแล้วเราก็แบ่งอันเนี้ย คือให้ช่องเขาเท่า เท่ากัน แต่เนี้ยเท่าตรงเนี้ยน้อยไปช่างจะเติม แยกอีกช่องหนึ่งนะคะก็วัดมาประมาณหนึ่งนิ้วนะ ตัดไปที่ประมาณบ่าหน้าเนี่ยค่ะ ที่เราปิดเนี่ยค่ะ แยกไปอีกสักหนึ่งนิ้ว ถ้าคือตามแบบเนี่ยคือเท่านี้พอแล้วนะคะ แต่ถ้า มีแบบที่หลวมๆที่แบบรูดมากกว่านี้นะคะก็คือด้านหน้าเนี่ยก็สามารถเผื่อออกมาได้นะคะ อันนี้เราก็แต่งคอนิดนึงค่ะ ก็เป็นทบหน้าทบหลังนะคะ เรียบร้อยก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ